สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมาย และขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม <coughs> ที่คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณ ที่ น้อมรับพลังงานนะคะ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์นะคะ วันนี้เรามาดู Random ภายในเจ็ดวันจะเกิดอะไรกับคุณขึ้นกับคุณนะคะไพ่เก๋จะ ขออนุญาตใช้ไพ่ทาโร่ การ์ดโชคดี ไพ่นางฟ้า แล้วก็ นางฟ้าเทวดาอีกนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องเลือกกองไหนนะคะ เก๋จะเปิดให้อย่างละห้าใบนะคะ มามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ นี่การ์ดโชคดี รับแต่พลังงานของตนเองนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าไปเก็บใส่ใจนะคะ อย่าเอาคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ขออนุญาต จับไพ่ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะ วันนี้ภายในเจ็ดวันจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรกับ คุณ ห้าไม้เท้า ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะความไม่มั่นคง เรื่องงานหรือเปล่าคะคนถ้าคุณ ทำงานแบบว่า เป็นทีมอย่างนี้นะคะ คนต่างคนต่าง ห้าไม้เท้า จะชิงดีชิงชิงเด่นกันอยู่นะคะ ความคิดมากมายในการนำเสนอหลากหลายไอเดียนะคะ The Fool เป็นผู้หญิงผู้ชาย เด็กหนุ่มผู้รักอิสระนะคะ มีมีความไร้เดียงสา พร้อมในการเผชิญภัยในโลกกว้างโดยไม่กลัวอันตรายใดๆนะคะ เทพแห่งการเดินทางเผชิญเผชิญโลกนะคะ การเริ่มต้น คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนแปลง การท่องเที่ยวหรือก็ได้นะคะ ความรักอิสระนะคะ การทำให้สิ่งที่ตนเองรัก และต้องการนะคะ <coughs> คุณไม่ชอบกฎเกณฑ์นะคะ ในช่วงนี้ ช่วง ภายในอาทิตย์นี้ คุณนับตั้งแต่วันนี้ไปถึงเจ็ดวันนะคะ ภายในอาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่า คุณชอบอิสระชอบการ คุณหาการงานนะคะคุณจะหาโอกาสใหม่ๆด้านการงานให้เกิดขึ้นกับตนเองเสมอนะคะ หรือบางคนก็เกิดอาการเบื่องานเรื่องเอ่อ เอ่องานจนบางครั้งคุณก็ อยากอยู่ลำพังนะคะบางเป็นเป็นบางเป็นบางอารมณ์นะคะคือคุณไม่ชอบการยึดติดชอบท้าทายแสวงหาสิ่งดีๆให้ตนเองนะคะคือ <coughs> เจ๊คิดว่าถ้าการงานคุณนะคะคุณจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ เก้าดาบ เครียดวิตกกังวล กินไม่ได้นอนไม่หลับหรือเปล่าคะช่วงนี้นะคะภายในอาทิตย์นี้นะคะพยายามพักผ่อนนะคะงาน ไม่ว่างานจะเยอะหรือยังไงคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะถ้างานถ้าทำงานเป็นทีมนะคะ หลากหลายไอเดียนะคะคุณก็เก่งอยู่แล้วนะคะคุณพยายามรับฟังเป็นผู้รับฟังก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะอาทิตย์นี้นะคะไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นอะไรมากมายนะคะ คุณตั้งใจทำ ทำงานแบบเต็มที่เกินร้อยนะคะความสามารถคุณมีจะคุณสามารถรวยได้ทั้งสองมือของตนเองนะคะมีความเชี่ยวชาญด้านด้าน งานพิเศษของคุณนะคะคุณเชี่ยวชาญคุณเก่งสามารถทำงานสร้างเงินได้ด้วยมากมายด้วยตนเองนะคะอาทิตย์นี้นะคะ รากฐานมีความมั่นคงด้านการเงิน เหมาะ กับการลงทุนเก็งกำไรผลประโยชน์ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเพราะเงินจะเพิ่ม ฟูงอกเงยตลอดเวลานะคะ ขออีกใบหนึ่งโอ้ ไพ่สองถ้วยความรัก ไพ่สองถ้วยนี้คือถ้าความรักคือความรักดีมากนะคะอาทิตย์นี้นะคะ สองถ้วยบ่งบอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งสองสิ่งที่เป้าหมายเดียวกันนะคะเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดนะคะมีคนรักที่จริงใจ รักความซื่อสัตย์ให้ อืม อ่ามีความซื่อสัตย์ให้กันและกันนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะมีความมีคนคอยช่วยเหลือคุณและเขาอยู่นะอุปถัมภ์มีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีมิตรแท้เจอเนื้อคู่ คุณจะโดดเด่นคุณหรือเขาก็ได้นะคะโดดเด่นในเรื่องของความรัก มีการมั่นหมายก็ได้นะคะ สมหวังในความรักนะคะถ้าไพ่ใบนี้ออกมานะคะ เจ๊จะขอเปิด ห้าใบแค่นั้นแหละค่ะ จะมาแบบกระทันหันด้วยนะคะ The Tower คือแบบกระทันหันเลยนะคะ มาแบบ คุณไม่ได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ มีคนจะเข้ามามอบ ขอมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ ให้ สอง สองถ้วยออกมา เขารักคุณมากนะคะเพราะความรักนะหรือคนเก่าก็ได้นะคะ เครียดวิตกกังวลเนี่ยยังขัดแย้งกับตัวเอง แต่ภายในอาทิตย์นี้แหละค่ะ ถ้าคุณรอคอยคนเก่านะคะ พลังงานของเขา ถ้าจบเพิ่งจบกันสดสดร้อนๆคุณก็เหมือนกันนะกินไม่ได้นอนไม่หลับ วิตกกังวล เช่นกันล่ะ พลังงานอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ เก๋จะดูให้ว่า เฉพาะอาทิตย์หนึ่งนะคะ คุณกับเขาก็เป็นคนที่ ชอบอิสระ The Fool คือ คุณอยู่ได้ด้วยตนเองเนี่ยนะคะ คุณเก่ง คุณสามารถจัดการปัญหาอะไรได้มากมายด้วยตนเองนะคะ คือ คุณไม่ต้องไป ง้อขอความช่วยเหลือจาก คนอื่นนะคะ คุณค่อนข้างเก่งนะคะ แต่ก็พยายามช่วงนี้นะคะ ภายในอาทิตย์นี้นะ ถ้าคุณทำงานเป็นทีมก็ พยายาม ทำนะทำ น้ำครึ่งแก้วนะคะ รับฟังได้กับทุกคนนะคะ แล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ คุณชอบอิสระ ความรักคุณไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ การงานคุณ ถ้าคนเก่ากลับมาคุณก็ หรืออาจจะคนคุณจะได้เจอคนรักใหม่ก็ได้นะคะ มีคนมามอบ ถ้วยยื่นยื่นข้อเสนอดีๆ ให้ความรู้สึกดีๆ เขาอาจจะสืบส่องคุณมานานแล้วนะ คนโสด หรือคนที่เพิ่งจบกันไปนะคะ ถ้าคนยิ่งการงานเขามั่นคงอยู่แล้วนะคะ เขาเป็นอดีตที่ผ่านมาเขา The Fool เขาชอบอิสระ ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบกฎเกณฑ์ ไม่ชอบ ยึดติดอยู่กับใครนะคะ ชอบไปเรื่อยๆหลั่นล้านะคะ เจ้าชู้ด้วยนะคะ พลังงาน แต่ช่วงห่างหายกันไปนั่นแหละค่ะ เขาได้รู้แล้วค่ะว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาก็ต้องกลับมาอีกนะคะ ถ้าคุณยังมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ การ์ดโชคดีจะบอกอะไรภายในเจ็ดวันนี้นะคะ โชคดีจะบอกอะไร ขอห้าใบเหมือนกัน อืม ไม่มีอะไรยากสำหรับเราทุกคนนะคะ คือถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรสักวันแล้วก็ฟ้าหลังฝนนะคะ มันก็มีบางพลังงานละค่ะ ขึ้นขึ้นลงลง อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้าใบนะคะ ถ้าคุณ คุณต้องการได้ความได้ชัยชนะไม่ว่างานไม่ว่าความรัก คุณต้องเริ่ม เริ่มเริ่มลงมือทำนะคะไม่ต้องรอพรุ่งนี้หรือวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าคุณทำอะไรคุณต้อง เอ่อเชื่อมั่นในตนเองดึง คุณมีสัญชาตญาณที่ดีอยู่แล้วนะคะ ดึงพลังงานดีๆของคุณออกมาเริ่มลงมือทำนะคะไพ่บอกนะคะคุณมีหัวใจที่เข้มแข็งอยู่แล้วนะคะคุณมีจิตค่อนข้างที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะ คุณ ถ้าความรัก อดีตที่ผ่านมา คุณ คุณสามารถยืนหยัดด้วยตนเองด้วยลำแข้งของตนเองคุณเก่งนะคะคุณสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตนเอง จิตคุณเข้มแข็งนะคะคุณลุกขึ้นมาสู้แบบว่าอยู่ได้นะคะ บางพลังงานก็ บางพลังงานก็ไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะคะคือบางพลังงานก็ค่อนข้างจะ แล้วแต่ว่า บุญเก่าของคุณบางพลังงานก็ลุกขึ้นมาสู้แบบว่าแบบเร็วนะคะฟื้นฟูสภาพจิตใจอย่างเรียบรวดรวดเร็วนะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะคือ ก็เหมือนกับ อะไรนะคะเหมือนกับไป มีฟ้าร้องมีฝนตกนะคะ แต่ละบางบางเวลานะคะฟ้าหลังฝนไม่ว่า ก็เหมือนกับ คนเรานั่นแหละค่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคือ มีมืดก็ต้องมีสว่างอยู่แล้วนะคะคุณก็รอคอยไม่ต้องรอคอยวันคุณลุกมาสู้นะคะเริ่มเริ่มทำในวันนี้ให้ให้ดีที่สุด คือ ลุกขึ้นมาทำ มันได้หลายหลายหลายแบบนะคะคือถ้า คุณพร้อมจะลุกขึ้นมา เอ่อทำให้ชีวิตคุณมีค่านะคะให้มีมีความสุขนะคะอยู่กับตนเองรักตนเองนะคะนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องไปคิด วิตกกังวลในอดีตที่ผ่านมานะคะคือว่าขอให้เรามุ่งหน้ามุ่งตาทำในสิ่งที่ดีเป้าหมายของคุณคุณต้องการประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานคุณก็ต้องลงมือทำคุณ ต้องการประสบความสำเร็จในความรักคุณก็ต้อง รู้จักเห็นคุณค่าของตัวเองรักตนเองนะคะเพราะว่ารูปหัวใจออกมา คุณได้คุณเก่งอยู่แล้วหัวใจคุณเข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ เมื่อคุณเอ่อเห็นคุณค่าของตนเองนั่นแหละค่ะ คุณคุณจะดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามานะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะ ก็เหมือนกับ ลมแรงพายุ บางเวลาบางวันแต่ พรุ่งนี้เช้า มันก็เป็นวันใหม่แล้วนะคะ คือ เราต้องผ่านพ้นให้ได้นะคะ คือ คุณเก่งอยู่แล้วนะคะ คุณไม่ว่าคุณจะ ภายในอาทิตย์นี้นะคะ คุณสามารถ ยืนหยัดด้วยตนเองรักตนเองนะคะ เห็นคุณค่าของตนเอง นั่นแหละค่ะพลังงานคุณมีสัญชาตญาณที่ ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณฟังภายในใจของคุณภายคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ คุณมีของดีของเก่าอยู่แล้วนะคะ ทุกคนนะมีของดี ถ้าคุณยิ่งปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ <coughs> ความสำเร็จมาอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณลงมือทำนะคะ ท่านบอกความสำเร็จคุณขึ้นอยู่กับคุณเชื่อนะคะ ถ้าคุณเชื่อคุณศรัทธา คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ขอให้คุณศรัทธาเชื่อมั่นในความดี อยู่ในศีลในธรรมของคุณนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ ขอให้คุณ มั่นใจและ ดึงพลังงาน ของเก่าคุณออกมาใช้แล้วแล้วก็คุณก็หมั่นเติมบุญของคุณไปเรื่อยๆนะคะ คุณยิ่งคุณปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณเชื่อศรัทธาและศรัทธาเหล่านั้นจะเกิดปาฏิหาริย์ของอ่า อ่ามาอยู่แล้วนะคะ ให้ใบแรกก็ดีนะคะความสำเร็จแล้วก็ ถ้าศรัทธาไปควบคู่กันก็จะประสบความสำเร็จนะคะ Yes บอกมาแล้วนะ ใช่ ความสำเร็จ ถ้าคุณเชื่อศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนจักรวาลที่คุณทำอยู่แล้วนะคะ คือส่งจะส่งผลกับคุณภายในอาทิตย์นี้แหละค่ะ ขอให้คุณตั้งมั่นเชื่อใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อใจในคุณความคุณงามความดีของคุณ ที่คุณทำอยู่แล้วดีแล้วนะคะ ท่านเห็นท่านมองเห็นว่ายิ่งคนปฏิบัติชอบนั่งสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ ท่านคอย ท่านท่านภูมิใจในตัวคุณนะคะ <coughs> ขอให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาและสิ่งดีๆขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า คุณ <coughs> ในอนาคตนี่แหละค่ะ ตอบแล้ว yes คือว่าในอนาคตที่ใกล้ๆนี้แหละค่ะ จะผ่านมา จะเข้ามาหาคุณนะคะ คือไม่นานเกินรอนะคะ อืม มีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเดิมนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกับความรักนะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ละบุคคลนะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นในความดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้นะคะ คุณคุณสามารถ ผ่านอุปสรรคแล้วคุณสามารถคุณมีมีของดีอยู่แล้วนะคะ คือคุณ คุณมีสัญชาตญาณที่ดีอยู่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาความสำเร็จ เชื่อมั่นศรัทธา คุณมีอยู่แล้ว yes คือตกลง คืออีกไม่กี่เดือนหรืออีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า นี่แหละค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จไม่ว่าความรักหรือคุณศรัทธาหรือไม่ว่าคุณขอพรในเรื่องความรักขอเจอเนื้อคู่แท้คู่บุญคู่บารมี คุณก็จะได้ตรงนั้นนะคะ ไม่นานเกินรอนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเดิมอยู่แล้วนะคะ คุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีที่แม่นยำอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถ คนถ้าคนรักนะคะ ถ้าคนใหม่เข้ามา เขาก็เป็นคนดีนะคะ หรือคนเก่ากลับมาคุณก็ขึ้นอยู่กับคุณว่า คุณจะตัดสินใจเลือก ทางไหนนะคะ เพราะว่าทางไหนก็ดีอยู่แล้วนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณนะคะ ขอให้คุณเชื่อใจเชื่อมั่นในความ เป็นตัวของตนเองนะคะ เชื่อมั่น เชื่อใจ รักตนเอง เห็นคุณค่าตนเองนะคะ โวกาลีตาโพเดเชล คือ คือการ คุณเชื่อมั่นศรัทธา ความดีของคุณนะคะ บางทีบางครั้งมันก็ อะไรที่เราจะได้มามันก็ผ่านต้องการ บทผ่านบททดสอบการท้าทายการเสี่ยงการ ท้าทายตัวเองอยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าคนยิ่งปฏิบัติอยู่นะ คุณต้องผ่านบททดสอบมา ทุกๆคนนะคะ ต้องผ่านบททดสอบ แต่คุณก็ขอปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์จะเป็นจริงอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณศรัทธาเชื่อ ในในสิ่งที่ <coughs> คุณมีอยู่นะคะ ความเรียบง่ายแบบเป็นตัวของตนเองนะคะ คือแบบเราสบายสบายเราไม่ต้อง อ่าคิดอะไรไปกังวลอะไรอดีตอ่าอ่าอดีตเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงนะอยู่แบบ ง่ายๆแบบสบายๆเรียบง่ายของคุณนะคะ แบบที่คุณเป็นอยู่นะคะ คือนั่นแหละดีแล้วนะคะ ดึงพลังงานภายในของคุณนะคะออกมาใช้นะคะ พลังงานของคุณดีอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณดึงออกมาใช้นะคะ รูปหัวใจสองดวงอย่างนี้นะคะ คุณมีพลังงานที่ดีอยู่แล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าให้ดึงออกมาใช้ คุณจะ คุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอปิดหน่อยนะคะเพราะโป๊เก๋เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะคะ เล็กเกินนะคะ แต่ก็เป็นไพ่เทวดานางฟ้าเบื้องบนนะคะ ที่บอกว่าภายในอาทิตย์นี้นะคะ คือคุณมีพลังงานดีอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีคุณมีอยู่แล้วนะคะ <coughs> ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ เพราะว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีของคุณ เชื่อมั่นเชื่อใจของตัวเอง ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง คุณคุณก็ต้องผ่านบททดสอบบทท้าทายอะไรของคุณ ก็คุณก็จะผ่านได้อยู่แล้วนะคะ เอาความเรียบง่ายแบบสบายๆอยู่ปัจจุบันอย่างนี้นะคะ แบบว่าอยู่กับลมหายใจของคุณนะคะ แล้วดึงพลังงานดีๆออกมานะคะ ให้คุณเรียกเสียงหัวเราะมานะคะ คือไพ่ใบนี้บ่งบอกนะคะ คุณมีดีอยู่แล้วนะคะ รอยยิ้มของคุณมีเสน่ห์ มีรอยยิ้มของคุณมีพลังดึงดูดคนรอบข้างนะคะ คุณเสียงหัวหัวเราะของคุณคือเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณใครเห็นคุณหัวเราะหรือคำพูดคำจาหรือรอยยิ้มของคุณนะคะ คุณจะเขาก็ <coughs> เขาก็อารมณ์ดีไปกับคุณด้วยนะคะ เขาได้ได้รับพลังงานบวกๆ ได้รับพลังงานดีๆจากคุณนะคะ นั่นแหละค่ะ เทวดานางฟ้าท่านบอกแล้วนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นตั้งใจในทำในความดีนะคะ คุณศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่แล้วคุณท่านคอยมองคุณคุณมาถูกถูกทาง คุณจะประสบความสำเร็จ <coughs> รอยยิ้มก็ได้บุญอยู่นะคะ การที่เราทำบุญ เราไม่ต้องไปทำทำที่ไหนก็ได้นะคะ เริ่มจากตัวเราเองนะคะ รักตนเองเห็นคุณค่าตนเอง แล้วก็มอบรอยยิ้มให้กับคนรอบข้าง มอบสิ่งดีๆให้คนรู้จักอย่างนี้นะคะ คุณเก่งอยู่แล้วจิตคุณเข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ อีกไม่กี่เดือนกี่อาทิตย์ข้างหน้าก็จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ จงเชื่อมั่นดึงพลังงานดีออกมา แล้วก็มอบรอยยิ้มมอบความรักรักแบบไม่มีเงื่อนไขออกไปแผ่กระจายออกไปนะคะ มอบแต่สิ่งดีๆให้เติมเต็มให้กันและกัน เติมพลังงานที่ดีให้กัน ให้มีชีวิตที่ดี ให้มีกำลังใจสู้ต่อไป รักแบบไม่มีเงื่อนไขอย่างนี้นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีศรัทธาในความดี นั่นแหละค่ะ คุณมาถูกที่ถูกทางแล้วนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ความอุดมสมบูรณ์รอคุณอยู่นะคะ ภายในอาทิตย์นี้นะคะ <coughs> ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ